นี่ครับบรรยากาศ อยู่สปปลาว บ้านเมือง น้ำมันเบนซิน เดี๋ยว บอลอยู่โรงเรียนบ่มี ฮะ ครับก็จะเป็นภู บ้านจะติดภูติดผานะครับพี่น้อง เฮือนก็จะแบบอยู่ เป็นโนนเป็นเขาไป นั่นก็เป็นป่าเป็นภูนะครับ เอ้าเล็กน้อยแล้วไปใส่ละ นี่นี่นี่ โอ้ นี่ครับ อยู่ประเทศนี้ก็ จะเลี้ยงหมูเกือบทุกหลังคาเรือนเลยครับ สามตัว นี่อยู่เมืองคำเกิดนะครับแขวงบอลิคำไซครับสปปลาว โอ้หาดูได้ยากนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ หลังคาก็จะเป็นไม้ เป็นไม้ครับพี่น้อง พี่ลูกเบิ่งหมูอยู่พี่อีกตัวนึง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย พี่ หมูใหญ่บ่เลย
อายุ
น่ะ อันนี้คือบ่มีโลก หมูคู่บ่
กินกินอันนี้เร็วกินอันนี้เร็ว กินอันนี้เร็วกินอันนี้
น่ะน่ะน่ะ อัน อยู่ใต้นี่ก็มีอีกนี่ เลี้ยงหมูเกือบทุกหลังคาเรือนเลยครับพี่น้อง นี่ครับไม้ เป็นราคาไม้สมัยโบราณ
นะคะ
หาเบิ่งระยะนะครับนี่
ว่ามันมีอีกบ่
หืม
มันมีอีกบ่
นี่โอ้โห อุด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 
คนให้อันนี้กินได้บ่
ไม่ได้หรอก
ได้ ต้องเอาเอ้ยขึ้นไอ้ดู
เฮ้ยหมูน้อยอันนี้ลูกนี่
โอ้ย ทำไมเจ๊ คนให้ขึ้นอันนี้อ่ะเอ้ยขึ้นอันนี้
อุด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  ขึ้นไปยังล่ะ
นี่
เฮ้ยเบิ่งหมูออกมาแล้ว
กินเร็วกินอันนี้นะ กินเร็ว กินเร็ว กินอันเร็วกินอันนี้เร็ว
พูดพูดอยู่พูดก็มีอีกลูกเดี๋ยวไปข้างหน้าบอก ครับ <laughs> หาแย่หมู
คุณชิกาไปโอนคอด
บกัดเลยเนาะ เอาเอากัดเลย นี่
บกัดหรอก
กัดนี่
บกัดสิ กลับมา
นะครับตัวหมู
กิน มันก็บอกกินกัน
ก็มากินเลยเนาะ
เอาเอ้ยขึ้นอันนี้ หนักขึ้น
นี่มีแต่หมูเลยครับพี่น้อง
ไม่รู้
นี่หั่นหมูแม่ครับ อันนี้น่าจะเป็นหมู หมู หนุ่ม มีคนอีกตัวพ่อพันธุ์บอกครับ
เราเอ้ยคนรู้แอบโกง
มีคนอีกครับไก่ป่ะ หมูใหญ่เลยนี่ลูก โอ้เขางัวเขาควายบ่นะ บรรยากาศอยู่สปปลาว กัดได้รู้เว้ย เฮ็ดอย่างอีน่าเอาอย่างให้มัน
เอาเอาโดดให้มัน
อืม
เอาโดดให้มัน
นี่บ่ย่าน น้ำบ่ย่านหมูบ่
ก็ได้ ก็เอาน้ำมาให้มันเอาน้ำมาให้มัน เอาน้ำมาให้มัน เอาน้ำมาให้มันเอามา
นี่จะเป็นภูนะครับนี่ ข้างๆนี่ภูดิน
กินแม่
แถวนั้นก็เป็นภูอีกครับภูหินครับ เป็นภูอ้อมเลยครับนี่ ภูอ้อมนะครับ ให้เบิ่งภาพ สามร้อยหกสิบองศา
หลังมาบ้านบ้าน
เฮ้ยไปเฮ็ดมาทางยังหันลูก
ไม่ดู
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกหมูอีกนะครับอันนั้นก็จะเป็นคอกหมู บ้านนี้จะเลี้ยงหมูนะครับ เกือบทุกหลังคาเรือนนะครับพี่น้อง ให้อาหารตอนเช้าเลยครับพี่น้อง
มันมากินนม
นั่นนั่นนั่นนี่
โอ้มากินนม
เออมันกินนม
เพราะมันเลี้ยงกัน
น่ะเป็นวัดพัดลมหรือเปล่า บรรยากาศตอนเช้าครับ
เลี้ยงกันแบบนี้
มันต้น ยุงกัดอยู่ครับ ไปอีกแล้วครับเด็ก นี่ครับจะเป็นร้านค้าอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ร้านค้าอยู่บ้านนี้มีจักร้าน กะภูครับภู จักร้าน ห้า โอ้ในหมู่บ้านนี้นะครับในหมู่บ้าน
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
บริเวณ จะมีอยู่
เจ็ดเจ็ดห้า
มี มีเจ็ดหานครับ ร้านเล็กๆแบบนี้นะครับนี่เป็นร้าน เป็นร้านแบบสมัย ฝั่งไทยสามสิบปีขึ้นหลัง นี่ครับ นะครับจะเป็นร้าน น้ำมัน
จะให้เอาเด้อ ขนมนี่ จะให้เอา
น้ำมันเบนซิน บ้านเฮา มันจะมีร้านค้า ร้านค้าชุมชน นี่ครับเด็กน้อยเที่ยวมา ซื้ออยู่นี่ประจำ เอาอย่างอีกล่ะลูก เลือกอะไรไหม เลือกอะไรไหม
เอานี่
ว่า ส่วนทางนี้ไปโรงเรียนบ่ โรงเรียนใหญ่บ่ ไกลบ่
อย่างยากคุณครูนี่เด็ก
ฮะ
อยากคุณครู
ไป ใกล้นี่บ่ โอ้นี่ โรงเรียนนี่มีจัก
อย่างที่เลย
มาไหมลูก ไปโรงเรียนปะ เอา เอาระเบิดน้ำแข็งมันลงมาถึงเอา เดี๋ยวย่างไปโรงเรียนแป๊บนึง เอาเงินไปจ่ายเพิ่น จ่ายระเบิด ใช้อะไรน้ำแข็ง
ไปโรงเรียนก่อน
บ่ เงินเลยค่ะ เออมันลงมาจากเอาน้ำแข็งเดี๋ยวลงไปโรงเรียน
โรงเรียนอยู่ไหน
ไปเบิ่งโรงเรียนครับบ้านท่าสลา
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
อุ้ย
พี่ดา เดี๋ยว ทางนี้อ้อมหมู่บ้านเลยบ่ อ้อมหมู่บ้านบ่
ทางนี้ออกถึงเรียนก็ได้คือทางนี้ก็ได้
โอ้ ทางนี้ก็เป็นซอยไปเองครับพี่น้อง เป็นหมู่บ้าน ประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือนนี่แหละครับ
โรงเรียน
นี่นี่พ่อจะพาไปนี่ไป ไป ย่างไปก่อนไหม
โรงเรียนอยู่ไหน
นี่โรงเรียน
โรงเรียนอยู่ไหน
ตาผมมืนเบิ่งได้เดี๋ยวนี้ ไปเร็ว โรงเรียนก็อยู่ในป่าไปแล้วครับนี่
โรงเรียน
นะครับพุ่นจะเป็นผู้อ้อม ผู้ไปในพุ่นอีกจะเป็นเขื่อนครับ มีครูบ่ มีไผ่อยู่ในบ่ บ่มีเลย โอ้ ครูมีจะคนอยู่นี่ ครูมีจะคน เออ
เอไหล
ครูหลายคน ครูผู้หญิง จะคน ผู้ชายจะคน
ก็เออยู่ก็
โอ้นี่ครับพี่น้องโรงเรียน ใช้หลับปหนึ่งปสอง มาแล้วลูก เดี๋ยวพาเบิ่งโรงเรียนครับพี่น้อง
ห้องอนุบาล
ฮะ
ห้องเด็กน้อย
กันยาบ่
ห้องละ
เอาห้องยังนี่ห้องปหนึ่ง ห้องปหนึ่ง ฮะ นี่ห้องปสองนักเรียนห้องนึงมีจักคนนี่ปสองครับนี่
สองแต่มาเฮียนห้องปหนึ่ง
ไป
ปหนึ่งมาเฮียนห้องปสอง
บ่
อันนี้ไรปสองกับปสามเฮียนเดียว
โอ้ปสองกับปสามเรียนนำกันครับนี่
ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน
ใช่
ที่เคยเคียงคู่
ปห้ากับปสี่
ลืมมุงลืมหม
นักเรียนหลายคนบ่
ลืมคอ
หลาย
คนอุ้มสู่ คงเป็นผล
ปห้าครับนี่ ปแต่ปหกวะ
โสมตัวได้อยู่ห้อง
นี่จะเป็นโต๊ะเรียนนะครับพี่น้อง
ข่าวลือมาว่า
ห้องการ ห้องการนี้หมายความว่าจะไรห้องการ ห้องครู ห้องครูบ่ อ๋อ ห้องปหกนี่
ตอนอยู่ช่วงนี้
มุย
คนจนหน้ามนบ่ส
โอ้ นั่นเลยเป็นยังสะ
บ้านนอกบ่มีดอกแอ
ห้องน้ำบ่
มีแต่ก็เพียง
โอ้นี่จะเป็นห้องน้ำครับ ครูอยู่บ้านไหน ครูอยู่บ้านไหน อยู่บ้านนี่บ่ โอ้
ตรอมตรม
โพนตาล จานจะโพนตาลครับพี่น้อง นี่ห้องน้ำ
จะขอพักแม่แอวกลม ด้วย
บรรยากาศกับประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ โรงเรียนอ่านมายังไงนะ เขาบริเตะบอลบ่ ฮะ บอลบ่มี บอลอยู่โรงเรียนบ่มี
นี่ก็เจอกัน
ฮะ
นี่ก็เจอกัน
บ่มี มาพี่ลูกเบิ่งย่างอ้อม นี่ว่ามาเข้าแถวนี่บ่ตอนเช้า บอลบ่มีครับนี่อยู่บ้านท่าสลานะครับใคร ที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ ฝากคอมเมนต์นะครับอยากให้ ซื้อบอลมาให้เด็กน้อยนักเรียน นะครับโรงเรียน โอ้ทางเพิ่นจะเป็น ตะเวนตกดินนะครับนี่ ทางนี้น่าจะเป็นตะเวนขึ้นนะครับ โรงเรียนก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เล็กน้อย นักเรียน มุม ผู้มีบอล มีใครใจดีป่ะครับเอาบอล ซื้อบอลมาให้เด็กน้อยนักเรียน ไปเดี๋ยวไป ไปเมื่อไหร่
มันที่แล้ว
เออ คลิปนี้ครับสำรวจโรงเรียนครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆบ้าน ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปสำหรับนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ
เอาออกทางนี้ได้เถอะ
เออเลี้ยวรถ
เอาเรื่องนี้ก็ได้
บอไปเบิ่งวัด พี่น้องผมจะพาไปเบิ่งวัดอันอยู่แถวลาว นะ มีแซ่ภาษาวเนาะ นี่ยังอยู่เมืองยมราชอยู่พี่น้อง เป็นวัด วัดก็วัด หัวใหญ่นะครับ อืม นี่ตอนพวกผมเดินทางกลับนะครับนี่แต่ว่าผมมาแวะ ผมแวะเบิ่งสถานที่ ที่ผมบ่เคยเห็นนะผมจะแวะมาเบิ่ง
เป็นดาวอยู่เวียงวังทอง คงลืม
แซ่ภาษาเพิ่นก็มา
แล้วละน้องลืมทุ่งท้องนาเคยอยู่ ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความ
น้ำมันไหลมาใช่ครับ
ลืมคนที่เคยเคียงคู่
มันออกมันออกทางคนใดบ่ ออกทางดำเลยบ่เส้นทางทางนี้
เนี่ย
เส้นนี้ออกทางดำเลยบ่
นั่นแหละ
เอา ออกในทางเดียวบ่
ผลบุญช่วยยู โสมตูได้อยู่ห้องแอร์
กวาง
ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้า
ครับพี่น้อง แวะมาส่งน้องเพิ่นครับน้องเพิ่นติดรถมานำแต่ว่าผมไปถ่ายรูปเพิ่นแล้ว
คนดีมีสายแหน
โอ้สาวงาม อันเหลียวผมกับสาวนี่ งามไปว่าคำเริ่มมาเหลียวเบิ่งอันนี้แล้วโอ้ แต่คนละแนวแล้วครับ ไปเพิ่น ออกออกมาเก่าดิบ่เฮ้ย
เออ
แต่ที่ออกได้แต่มองเก่าเลยเนาะ
มองนี่เหรอ
เห็นปะออกออกมองนี้ตัว เห็นน้องเพิ่นอยู่นี่แหละครับผม มาส่งน้องเพิ่น จะกลับแล้ว
อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดนะ
ช่วงนี้เป็นหน้าแซงครับนี่
จะขอพักแม่แอวกลม ด้วยลมของ บ้านนา
แสง แจำให้ดีกว่าให้ความร่วมมือหน่อยไหม
เอาแหวก
ครับพี่น้อง
ไปทางขวาได้เธออย่า
นี่ครับพี่น้อง ข้ามไปพูดไว้หน่อยแป้ง
เลี้ยวขวาเนี่ย
เออ
ข่าวลือมาว่า เจ้าเป็นดอกฟ้าลา
ไปพี่น้องออกลาบแต่คนแดงยังไม่มาโบนของอะไร
เขาบอกว่าให้ไปส่งให้ต้องหันเดี๋ยวบอก
กลางแสงสี
อันนี้จะเป็นหน้าแซงครับพี่น้อง
มีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจน หน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอก
นี่เป็นคลองน้ำนะครับพี่น้องนี่ ยังอยู่ในเขตยมราช
สายลม เมื่อเอเพพังห่างกายเสียสูญ
อืมอืม
หูปทรงของเจ้า
นะครับเดินทางต่อ
หมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้า
ครับแถวนี้จะเป็นหน้าแซงมาเลย อยู่ในเขตยมราชเดี๋ยวครับ แวะมาส่งน้องเพื่อน
เถิดหน้าตาคม จะขอพัดแม่แอวกลม
เดี๋ยวผมจะได้เดินทางกลับพูนแล้วครับบึงกาฬครับพี่น้อง ครับ เขาไปอยู่เขาไปอยู่บ้าน ไม่เท่าหรอก อันนี้เที่ยวมาเกี่ยวข้าวสิหรอ โอ้ หน้าที่นอนเขาจะคืนเนาะ
อยากนอนเหรอ
ถ่ายเอาวิถีชีวิตเขา นะครับเดินทางต่อ